หรือยากจนนะครับ ก็เป็นด้วยเกิดจากตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะบันดาลให้ แต่ว่าบางทีที่เรายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกก็คือว่า เรายึดไว้ เพื่อที่จะปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของท่าน โดยที่ อย่างจะพูดแบบปึกเปลือกนะฮะ ที่เราไปไหว้ไป ขออ้อนวอนอะไรเนี่ยนั่นก็ยังไม่ใช่ แก่นของพระพุทธศาสนา แต่ว่าเพื่อความสบายใจเมื่อสบายใจแล้วก็อาจจะปฏิบัติธรรมได้ แก่นของพุทธศาสนานั่นคือท่านสอนให้ เห็นความสามารถของตัวเองนะครับ ว่าเราจะสุขก็เพราะตัวเราทำเหตุแห่งความสุข หรือว่าทุกข์นะแก้โดยตัวเองไม่มีใครบันดาลให้ นะครับไม่มีใครบันดาลสุขให้แก่เราบันดาลความทุกข์ให้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครที่จะสร้างให้เรา เพราะนั้นถ้าชาวพุทธที่แท้ก็จะไม่ไปอ้อนวอน อะไร นอกเหนือ จาก อธิษฐานจิตให้ตัวเรามีสติปัญญา ที่จะ พ้นทุกข์ในตัวตัวเองถ้าเปรียบเสมือนพระพุทธองค์ ก็คือเป็นคนสอนคนว่ายน้ำ ไม่ใช่ที่ว่าจะต้อง ให้พระพุทธองค์มาช่วยให้คนให้ว่ายน้ำไม่ใช่ท่านสอนให้ว่ายน้ำเป็นเมื่อตกน้ำเราจะว่ายตอนไหนเราก็ไม่ตายไม่จมน้ำตาย นี่พุทธศาสนาท่านสอนให้ถึงเรียกว่าเป็นศาสนา ของพุทธะพุทธะคือผู้รู้นะฮะ คือรู้ความจริง นะครับ เนี่ยพระพุทธศาสนาท่านอันนี้หลักๆแต่ว่าในปัจจุบันนะครับก็ มีลัทธิอาจจะทำให้เกิดความสบายใจเช่นมี เกี่ยวกับศาสตร์อื่นๆมานะครับเป็นการอ่อนวอน เป็นอะไรต่างๆให้สบายใจ แต่จริงๆก็เพื่อให้เป็นการกุศโลบายให้ใจสบายแต่ถ้าจะพ้นทุกข์แล้วมันก็ต้องเกิดจากเราทำเอง อย่างเช่นที่ว่าเรา จะร่ำรวยขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปอ้อนวอนหรือว่าท่องคาถาอย่างศักดิ์สิทธิ์เลย แต่เราไม่ทำตัวเราเองคือไม่ขยันหมั่นเพียรหรือว่า มีทรัพย์แล้วไม่รู้จักเก็บรักษา หรือว่าคบคนไม่ดีเขาก็ผลาญทรัพย์สมบัติอันนั้นช่วย หรือว่าใช้อย่างไม่เหมาะสม เนี่ยถ้าเราจะรวยก็เพราะตัวเราทำเอง ทำเหตุ แห่งความ รวย หรือว่าถ้า เรา จะยากจนหรือว่าเราจะตกต่ำก็ไม่ต้องไปโทษใครฮะ นะ เพราะฉะนั้นจึง มี คำ จะคุยใช่ไหมนะ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่า จึงมีคำว่า เราจะสุขจะทุกข์กับตัวเรานะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราทุกข์ใจเราทำใจให้มันสงบด้วยตัวของเรา มันจะสงบแล้วมันก็จะ มีความสุขเอง นะครับเหมือนกับเราทุกข์นะฮะ เราทุกข์ใจ นะครับ เราจะหาความสุขของเราเราก็ต้องแก้ที่ใจเรา อันนี้มันจะเป็นตรงประเด็นตามหลักคำสอนพุทธศาสนาว่า เราสุข เราก็ต้องแก้ที่ตัวเราอะบางทีเราอยากจะสุขทุกคนนะฮะแต่บางคนก็ทุกข์เพราะอะไร เพราะว่าไปแก้ผิดทางนะ บางคนอยากจะร่ำรวยนะครับ แต่ไม่ได้สร้างเหตุแห่งความร่ำรวยนะครับ มีเงินทองก็ไม่รักษาไว้ หรือว่ามี หรือไม่ยังไม่มี ก็ไม่หาขึ้นมา หรือหาก็หาในทางที่ไม่ถูก คือไปสร้างเหตุมาอบายมุขบ้าง หรือว่าอะไรสร้างผิดทุกวันนี้คนอยากจะรวยทางรัฐกันก็เดินทางผิดถูกเขาหลอกก็มีเยอะ ที่เขาบอกว่าไม่โลภไม่ถูกลวงไม่หวงไม่เสียเปรียบอยากรวยทางลัดก็ถูกเขาหลอก แต่ไม่ได้สร้างเหตุว่าจะต้องขยันหาก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปอะไรไปคนเราก็อยากรวยทุกคน อันนี้นะฮะอันนี้ผมพูด ว่าคำสอนของพระพุทธศาสนานั่น นะท่านสอนให้ เห็น ศักยภาพในตัวเองนะครับว่า เรา สามารถ ที่จะทำให้ตัวเรามีความสุขก็ได้ แม้ว่ามันจะมีทุกข์มาเช่นทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตาย ท่านก็สอนให้ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้น ท่านสอนไว้ละเอียดหลายๆอย่างผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกๆแต่พูดว่า เราจะสุขกับตัวเราอย่างทุกขณะนี้นะฮะเราจะสุขเราก็ทำใจเราให้สงบ สติมาสุขมิตติเมื่อมีสติก็มีความสุขคืออยู่กับปัจจุบันจึงไม่ทันได้เป็นทุกข์ แต่ที่ทุกข์อะไรเพราะคนไม่นึกถึงอดีตมั้งไปฟุ้งซ่านนึกถึงอดีต จะดีจะชั่วมันก็แก้ไขไม่ได้ แต่เอามาอยู่กับปัจจุบันหรืออนาคตก็ยังมาไม่ถึง นี่เพราะฉะนั้นพุทธนาต้องบอกสอนว่า พุทธนาสอนให้ คนเราแก้ทุกข์ได้ด้วยตัวเราเอง พระพุทธองค์ถึงตรัสว่าอัคขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ท่านบอกนะถือว่าประเสริฐสุดแล้วเพราะไม่มีใครบอกคำสอนอย่างพุทธเจ้าว่า สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตานะ ก็สอนไปอีกแบบแต่ว่าอันนี้ยังไงผมเราพูดกลางๆว่าท่านสอนว่า ดังที่ผมกล่าวแล้วมันก็ท่านสอนให้คนว่ายน้ำเป็น เมื่อเขาว่ายน้ำเป็นแล้วเนี่ย เขาก็พึ่งตัวเองได้ตกน้ำอะไรเขาก็ว่าย หลอดตายจากน้ำ การตกน้ำได้ชั้นใด นะธรรมะท่านสอนไปเลยว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนอะไรเป็นที่พึ่งของตนนี่นะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนนิดหนึ่งฮะ นะครับถึงบอกไว้นะครับว่า พระองค์ตรัสว่าสุทธินะ อสุทธิปัจจัตตังความบริสุทธิ์หรือความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน นันโยอัญญังวิโสทะเยใครอื่นจะทำบุคคลอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้เหมือนก็เธอท่านสอนว่า เรา จะเจริญก็เพราะเราทำตัวเราเอง นะหรือว่าเราจะเสื่อมก็เพราะเราทำตัวเราเองแต่ท่านก็บอกว่าทางแห่งความเสื่อมเป็นอย่างนี้นะ เรียกว่าอบายมุข ทางแห่งความเจริญเป็นแบบนี้นะ ท่านก็บอกทางเดินไว้ เช่นประโยชน์ในปัจจุบันอุทานสมาทานถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยันท่านก็บอกไว้ สองอารักขสมาทานถึงพร้อมด้วยการอารักษาทรัพย์ที่หามาได้ท่านก็บอกไว้ กัลยาณมิตรตาการคบกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี ที่เห็นประโยชน์มีคุณประโยชน์ท่านก็บอกไว้ สมาชีวิตาการมาอยู่อย่างเหมาะสมพอดีท่านก็บอกไว้นี่คือประโยชน์ในปัจจุบัน แกครูบาอาจารย์ไว้ก่อนบอกใครจำง่ายคือเอาอธิสังเกตสังเกตคำหน้าว่าอุอากาสะเนี่ยเรียกว่าหัวใจเศรษฐีเนี่ยจะรวย ก็สร้างด้วยตัวเอง จะยากจนจะลำบากจะทุกข์ใจก็สร้างด้วยตัวเอง แต่ว่าทานท่านบอกว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจเราอยากได้ความทุกข์หรือสุขกันเนี่ย ความสุขความทุกข์ความเจริญความ เสื่อม มันเกิดขึ้นจากตัวของเราเอง แต่ที่ว่ามี แม้ในพุทธศาสนาก็ยังมีเป็นอีกเป็นเปลือกเป็นกระพี้เป็นอะไรไม่ใช่แก่นบางแต่แก่นก็ จะ พ้นทุกข์ด้วยแต่การทำตัวเองเช่น พ้นทุกข์ด้วย กรรมฐานสมถกรรมฐานทำอุปใจให้สงบ หรือว่าพ้นทุกข์ด้วยวิปัสสนากรรมฐานการเห็นแจ้งคือเห็นพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นแต่อยู่ดับไป แก่ทุกข์ได้ด้วยใจของเราเอง เนี่ยฮะหรือว่าเราจะถวายทานรักษาศีลหรือจะให้ทานจะรักษาศีลก็ตัวของตัวเอง แต่ทำไมทุกวันนี้นะฮะพุทธนาในวัดวาจึงมี การอะไรสิ่งบอกเป็นอันก็เป็นขวัญกำลังใจแต่ก็ยังเป็นเปลือก ทำอะไรไปบูชาอยากจะให้เทพเจ้าให้คนอื่นมาให้ความสุขแก่ตัวเราเองแต่ตัวเองยังสร้างเหตุความทุกข์อยู่ เช่น ตัวเองอยากมีสติปัญญาดี แต่ยังไป สิ่งไปอะไรไปดูดยาบ้าหรืออะไรต่างๆไปสร้างเหตุไม่ดี คุณก็ไม่ดีอยู่วันนึงค่ำจะไปอ้อนวอนเทพเจ้าอะไรที่ต่างๆก็ช่วยไม่ได้ อันนี้เราพูดอย่างนี้นะฮะ ตามความเห็นของผม ว่า พระพุทธศาสนา ท่านสอนให้ คน พ้นทุกข์ได้ด้วยตัวของตัวเอง ให้เห็นแจ้งเลยว่า อย่างเช่นท่านสอนให้เห็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงไม่คงที่ เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้อนัตตา บัญชาบัญชาไม่ได้ ท่านให้สอนให้เห็นด้วยตัวเองแต่ท่านก็สอนไปชั้นๆไปประโยชน์ในปัจจุบัน ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ ในภายภาคหน้าสัมมาริกัตประโยชน์ให้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาหรือว่าปรมัตถประโยชน์ ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานท่านก็สอนไว้ทุกอย่าง ท่านสอนบอกทางแต่ ท่านไม่สามารถ บันดาลให้ใครพ้นทุกข์ได้ แต่ถามว่าทำไมเราถึงต้องนึกถึงพระพุทธเป็นสรณะ พระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะนึกพระพุทธธรรมเป็นที่พึ่ง ก็เพื่ออะไรครับคนเราต้องมีไอดอลสร้างไว้แม้เรายังปฏิบัติไม่ได้แต่เรานึกไปที่ลึกก่อนว่าเราจะปฏิบัติตามที่ท่านสอนไว้ ไม่ใช่ว่าจะอ้อนวอน อ้อนวอนเนี่ยคันธพุทธจริงๆก็ไกลๆจากอธิษฐานตั้งใจว่าเราจะมันแต่เราก็ต้องทำใจให้เราเข้มแข็ง สร้างเหตุแห่งความเจริญเว้นเหตุแห่งความเสื่อม นี่ เนี่ยพระองค์ถึงตรัสว่าอัคขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก นะความเพียร ท่านต้องทำเอง นะอัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสยา บุคคลใครอื่นเราจะเป็นที่พึ่งได้อัตนาหิสุทันเตนะ เมื่อตนฝึกฝนตนดีแล้วนาถังรปติทุลพังย่อมจะได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากนี่ท่านสอนว่าให้พึ่งตัวเอง ไม่ขัดเลยคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์ที่ท่านบอกเนี่ย พระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระสุตตันตปิฎก 12,000 พระวินัยปิฎก 12,000 รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยท่านสอนไม่ขัดกันเลย คือท่านสอนให้พ้นทุกข์ในตัวของตัวเอง โดยที่สุดแล้วแม้พระองค์ปรินิพพานท่านยังกล่าวสอนพระปัจฉิมโอวาทว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านจงทำความไม่ประมาทได้ถึงพร้อมเถิด ท่านจงทำก็คือให้ทำในตัวเองไม่ประมาทก็คือให้มีสติ นะสติสัพพะปัตยาสติเป็นที่ปรารถนาที่ทั้งปวงมีสติ นะอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ทันได้เป็นทุกข์ จะแก้ในตัวเอง ที่ผม ต้องมาพูดนี้เพราะว่าผมเห็นว่าคำสอนพระพุทธเจ้า สอนพ้นทุกข์ให้ด้วยเห็นด้วยตัวเอง และจึงอยากจะเผยอยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าอันนี้มี ดี เพราะว่าท่านสอนไว้เลยเราจะสุข นะวิธีดับทุกข์นะที่ท่านบอกไว้ มีสองอย่างทุกข์ใจนะ สมถะคือทำจิตให้มันสงบ ท่านก็บอกวิธีอยู่ที่ครูบาอาจารย์ชั้นหลังก็บอกว่ากรรมฐาน40นะฮะกรรมฐาน40ก็คือ เป็นชั้นๆไปอีกก็จริงๆคือให้มันสงบเหมือนกับหินทับหญ้าไว้หญ้ามันไม่งอกขึ้นนี่คือสมถะ แต่วิปัสสนาคือกรรมฐานเนี่ยคือแบบเห็นแจ้ง เป็นเสมือนถอนรากถอนโคนของหญ้าหญ้านี่ตายไปเลยเผาไหม้ไปเลย เนี่ยอันนี้ พ้นทุกข์ได้เหมือนกันนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นจะสุขจะทุกข์ถ้าจะแก้จริงๆอย่าไป เชื่อว่า คนนั้นบันดาลให้อ่อนวอนต่างๆอันนั้นแก้เพื่อความสบายใจแต่สุดท้ายถ้าเราไม่แก้ที่ใจของเราเอง ที่ตัวเองด้วยการกระทำคำพูดความคิดของเรา ดังที่ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19ท่านกล่าวไว้ว่า เราคิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุดไม่มีพรเทพพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำเอง นี่แหละ เราก็จะสบายใจว่า เรานี่พัฒนาได้ วันหนึ่งเราทุกข์ขึ้นมาเราก็เพราะความโง่อวิชชาของเราเอง คำว่ากรรมนี่นะฮะ ที่บอกสัตว์โลกจงเป็นไปตามกรรมกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกจงเป็นไปตามกรรมคนเราตัดกรรมได้ไหมเมื่อเราไปทำเหตุแล้วเราตัดแต่คือปัจจุบันนี่แหละอดีตเราแก้ไม่ได้ก็ทำปัจจุบันสมมติเราเคยทำผิดมาแล้วเนี่ย เราก็ตัดกรรมของเราที่ปัจจุบันอย่าไปทำอย่างนั้นอีกเราก็สร้างเหตุแห่งความดีเหตุแห่งความดีไปเรื่อยจนกระทั่ง เหมือนกับน้ำมันขุ่นมาแล้วเอาน้ำใสเติมไปเติมไปจนกระทั่ง น้ำขุ่นมันก็จางไปเนี่ย แก้กรรมคือกายการกระทำในปัจจุบัน แล้วการกระทำไม่ใช่เฉพาะกายอย่างเดียวนะฮะ กระทำทางความคิดก็ได้เรียกว่ามโนกรรมเนี่ยทำทางใจไงฮะทำทางใจคืออะไรคิดพยาบาทก็ เบียดเบียนก็ คิดเพ่งอภิชาวิสมะโลภะเพ่งอยากได้ของเขานี่กรรมทางใจนะฮะ คิดเบียดเบียนเขาเนี่ยกรรมทางใจ กรรมทางคำพูดก็พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดอย่างพูดเจ้าก็ทำกรรมทางคำพูดได้ เนี่ยในส่วนที่ไม่ดีนะฮะแล้วกรรมทางกายฆ่าสัตว์ รักทรัพย์เพื่อผิดในกามเนี่ยแก้กรรมคือแก้การทำของเราเพราะนั้นเราอย่าไปถือว่า บางทีคือว่าโอ้ คนนั้นบันดาลให้คนนี้ไปมันก็เลยพันทางนับถือพันทางจ้ะ โอ้เจ้านี่มาอะไรต่างๆมาดี เพราะว่าเราเจอศาลเจ้าผ่านไป เขาก็เป็นเทพเจ้าบูชาแต่ว่าเราจะพ้นทุกข์ด้วยตัวของเราเอง อาจจะ อย่างบางทีทุกวันนี้นะฮะมี การบูชาดวงชะตาราศีอะไรต่างๆก็ทำให้สบายใจแต่เราจะพ้นทุกข์ได้กับตัวของตัวเราเอง ไม่ใช่การอ้อนวอนสิ่งต่างๆเหมือนกับว่าทุกวันนี้จะพูดตรงไปแล้วคือแบบอาจจะเป็นเปลือก แต่เราจะพ้นทุกข์แม้กับว่าเรานึกถึงครูบาอาจารย์ ก็เพราะเราจะปฏิบัติธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้นะฮะ นึกถึงพระพุทธเจ้าบูชาพระเจ้าก็เพื่อยึดพระองค์เป็นสรณะว่าเราจะปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านสอนให้เว้นชั่วเพื่อชอบ นะทำจิตให้บริสุทธิ์ท่านก็สอนวิธีไว้ เรานึกถึงไว้นี่แหละฮะ เมื่อเราประมาทขาดสติเราก็ดึงสติมานึกถึงเราจะบัติตามคำสอนของท่าน ท่านบอกทางความเสื่อม เป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนี่ทางเสื่อมพยายามเว้น ถ้าบอกท่านเจริญอาศัยวนาจะพารานังเสมงคล38ไม่คบคนพาลคบคนดีบูชาคนบูชา อยู่ในประเทศที่เหมาะสมแล้วท่านบอกเป็นชั้นๆชั้นๆไปเลยเนี่ยแล้วท่านบอกวิธีปฏิบัติเลย ประโยชน์ปัจจุบันท่านสอนทุกอย่างเพราะฉะนั้น เราจะภูมิใจตัวเราเองว่า เราสุขก็เพราะตัวเราเอง ไอเราทุกข์ก็เพราะตัวเราเอง นี่แหละฮะรู้สึกภูมิใจที่เรา ผมได้คำสอนแบบนี้มานะ มาเป็นเด็กนี่บางทีเรานึกเลยนะ ผมเป็นเด็กนี่นะมีหลายศาสนามาสอนในโรงเรียน ทุกคนสอนให้เชื่อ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  ใจของเราผมเชื่อว่าเราอาจจะสร้างบารมีมาในอดีตชาติสั่งสมมา ทำให้เราไม่ได้เชื่อคนง่ายๆ เราต้องเห็นด้วยตัวเองว่าเราจะเจริญจะสุขเหมือนจะผมจะอิ่มข้าวเนี่ยผมไปอ้อนวอนเนี่ยใครให้ผมอิ่มได้บ้างผมต้องเดินไปเองเลย เดินลงไปบันไดไปตักข้าวมากินเองถึงจะอิ่มเองเหมือนกันเราจะร่ำรวย ไปขอพรอะไรต่างให้ถูกหวยอันนี้ก็ผิดทางวันหนึ่งถ้าถูกก็คือถูกอยู่แล้วแหละอันนี้แต่พูดอย่างนี้มันอาจจะกระทบคนอื่นนะแต่ว่า พูดให้รู้ว่าเป็นกำลังใจ ถามว่าทุกวันนี้ที่มีการทำ สะเดาะข้ออะไรต่างเพื่อให้สบายใจเมื่อสบายใจแล้วใจมันจะเข้มแข็งไม่ขึ้นแต่จริงๆถ้า ทางพุทธที่มีติปัญญาจริงเขาจะแก้ที่ใจอย่างเดียวเลย ยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิด หยุดคิดสักนิดจะคิดได้ เนี่ยแก้ที่ใจ สุขหรือทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือเนี่ยที่เคยกล่าวไว้เนี่ย เหมือนกับน้ำมันสกปรกก็ล้างด้วยน้ำใจสกปรกใจที่เป็นทุกข์ก็ต้องแก้ด้วยใจที่สะอาด แต่เราต้องมีวิธีวิธีพระเจ้าสอนไว้แล้ว ผมโชคดีนะ ที่ได้รู้วิธี เราจะอยู่ในโลกนี้แม้ว่า จะเจอปัญหาสารพันในความวุ่นวายของโลก ถ้าเรามีสันติความสงบในดวงใจก็ถือว่าเราสร้างสันติภาพแก่โลกเช่นเดียวกัน ถ้าเรารักษาตัวเราดีแล้วเนี่ยชื่อว่าเรารักษาคนอื่นไปด้วย เนี่ยอันนี้เป็นอย่างนี้พระเจ้าสอนเลยว่า อัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเอง ท่านสอนให้เตือนตนเอง นะฮะพอไปเตือนคนอื่น เรียกว่าปกครองตนเองเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่ใช่ปกครองผู้อื่นเพื่อประโยชน์แก่ตน เนี่ยคือปกครองตัวเองเพราะฉะนั้นที่ผมวันนี้ผม อัดอั้นในใจ ที่อยากจะมาเผยแพร่สิ่งที่ผมรู้ว่า พระพุทธศาสนาสอนให้คน ฉลาด พึ่งตัวเองได้แล้วก็พ้นทุกข์ในตัวของตัวเอง แต่แล้วที่เรานึกภาวนาพุทโธ พุทธคุณในใจก็เพื่อ ให้เรายึดไอดอลไว้ว่าคำสอนนั้นสอนว่าอย่างนี้ เราต้องปฏิบัติตามคำสอนของท่านเราถึงจะพ้นทุกข์ ด้วยตัวของตัวเรา แล้วเราก็จะภูมิใจโอ้เราเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว นะโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา เมื่อเราปฏิบัติธรรมเราเห็นธรรมแล้วชื่อว่าเราเห็นพุทธเจ้าแล้ว นี่แหละครับ อันนี้แหละฮะพูดไปแต่ผมจะพูดไม่ค้านกันเลยว่าพุทธเจ้าสอนให้คน เข้มแข็งให้พ้นทุกข์ด้วยตัวของตัวเอง นะบางคนนะเป็นทุกข์ อย่างเช่นนางปจาจาราในพุทธกาลเนี่ยนะ ลูกสองคนตายผัวตายจะกลับบ้านพ่อแม่ พี่ถูกไฟไหม้ตายเป็นบ้า พุทธองค์จึงสอน ให้คนนั่นน่ะสุดท้ายมีสติปัญญา กลับมาบวชเป็นบรรลุอรหันต์ได้ ให้มีสติตัวเองหายจากคนบ้าได้ คือมีสติก็แก้โดยตัวของตัวเองซึ่งนางก็มีบุญบารมีสั่งสมมาอยู่แล้วนี่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงต้องหัวข้อว่าโดยความค้างคาในใจเฉพาะทุกวันนี้นะครับ มีคอร์สซื้อ นิพพานมีคอร์สซื้อนิพพานนะ 25,000 ซื้อนิพพานได้ ความเชื่อคนในโลกนี้ติปัญญาไม่เหมือนกันต่างกัน แต่ที่ผมอัดอั้นใจคืออยากจะพูดอย่างนี้ว่าคนเราจะพ้นทุกข์ด้วยตัวของตัว จะไปซื้อคอร์สพ้นทุกข์มันไม่มีครับ <laughs> แต่ว่า คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดอันนี้ก็พิจารณากันเองจะไปพูดพาดพิงอะไรแต่พูดด้วยว่า พระพุทธศาสนาสอนเราจะถึงนิพพานได้โดยตัวของตัวเอง เราอาศัยคำสอนไปไม่มีการซื้อขายต่างๆจริงอยู่ไอ้การนั้นอาจจะเป็นการทำทานสละมัจฉริยะความตนีในใจตัวเองออกไป แต่ไม่ได้เทียบเป็นวัตถุเพราะวัตถุไม่มีค่าอะไรเลยฮะเงินทอง อย่าว่าแต่ 25,000 เลยเป็นล้านล้านยังสู้จิตที่ถึง ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต่ำยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสุขจะทุกข์จะเจริญจะเสื่อม ดูที่ตัวเรา ทำใจให้เรา เนี่ยตามหลักพุทธศาสนาผมเข้าใจอย่างนี้ผมถึงบอกอย่างนี้แล้วผมก็ รับผิดชอบในคำพูดของที่ผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์เป็นบ่อเกิดของปัญญาที่ได้ผล ธรรมะสวัสดีครับ